ยิ่งทำยิ่งรวย
การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ทำกันต้องเข้าไปนั่งสมาธิ ในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้าง เนี่ยในที่เร้นลับในที่สงัด แต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทั้งหลาย ชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าอ่านตำราแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสไปเจริญพุทธานุสติกับเขา ความจริงการตัดสัญญามีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปน อย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงศีลและกรรมบท10เป็นศีลานุสติกรรมฐาน รวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติ อนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึง ตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านจะมีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐาน มีวิธีทำง่ายๆ นั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูป ถวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหน ก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละ ถวายท่านที่นั่น สำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพง อาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้าง ใช้เฉพาะอย่างนั้น เอากันแต่เพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกิน แกงและกับน้ำพริกปลาร้าผักต้มอะไรก็ตามปลาย่าง เท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดนกับท่าน แล้วก็ไปถวายข้างหน้า ไปตั้งไว้ข้างหน้าถ้ามีธูปก็จุดธูป ไม่มีธูปก็ไม่ต้องจุด กราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของท่านไว้ ตั้งใจว่านะโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวาย ข้าวและกับและน้ำแก่พระองค์ แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสงเคราะห์โปรดให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอ คำว่าการเข้าถึงพระนิพพานเพราะการถวายข้าวพระพุทธรูป จะถือว่าเกินพอดีมันก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไป ถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน ถ้าจะมีคำถามถามมาว่า หวังนิพพานได้แน่นอนไหม ก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้ กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรก มันก็จากสวรรค์ไปพรหมจากพรหมไปนิพพาน ไม่มีอะไรหนัก ถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานหรือ ก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วย พุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมหายใจเข้าออก มีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระพุทธรูปนั่นแหละนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวัน จิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูป บางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิด เดินไปบ้างทำงานบ้างก็อดคิดไม่ได้ ว่าอาหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน รับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานทำยังไง ธรรมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบ แบบต้นก็คือว่า ถวายข้าวพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่าง ตั้งใจบูชาพระ เรียกบูชาพระคือสวดมนต์ เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนะโมสามจบด้วยความเคารพ นะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น เป็นกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจ ต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าว่าสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปสักเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังฆานุสติด้วยพร้อมไปหมดทั้งสามประการ นี่ถ้าหากว่าหรือ ถ้าสวดอิติปิโสได้ ก็สวดอิติปิโสต่อ อิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรง ถ้าสวดด้วยความเคารพช้าๆนึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติโดยตรง รวมความในทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดี ถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์ เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อย ถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีแต่ก้าวหาความดีกอบโกยความดีให้มากขึ้น ถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์หรือบูชาพระ ถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุติในธรรมานุติกรรมฐานแล้ว ในเวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทปพระธรรม เทปที่บันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะ จะเป็นพระสูตรและธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ถ้าเราชอบใจเทปอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบ หรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้ เวลาที่ท่านนอนเอาไว้แล้วก็เปิดเทปฟัง ฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะ หลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจ ถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี ก็ฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิทีละน้อยทีละน้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงฌานก็หลับ ในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่น ท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌาน ในธรรมานุสติกรรมฐานแน่นอน ก็ปฏิบัติไม่ยาก สำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติ สังในสังฆานุสติ สังฆานุสตินี่ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ ทำให้จิตเป็นห่วง เราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ แต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก ถ้าหากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่าน หรือท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วย ก็ไม่แน่นอนนัก บางคนนะมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาบิณฑบาตไม่ได้อย่างนี้ก็มีมาก สมมติว่าถ้ามีเวลาจะใส่บาตร ท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเช้า อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญ มีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้ จะใส่มากองค์หรือน้อยองค์ก็ใช้ได้ เป็นอันว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วง วันนี้เรามีของใส่บาตรแล้ว จิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ถ้าแม่บ้านหรือพ่อครัว ก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบิณฑบาต ก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยัง เมื่อใส่บาตรไปแล้วก็จะอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้าง บางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรนี้เป็นต้น จิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงฆ์ ว่าเราต้องใส่บาตรพระสงฆ์อย่างนี้เป็นสังฆานุสติแน่นอน แล้วก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นทานการบริจาคด้วยได้อานิสงส์3อย่าง แต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากในตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสาร ก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชา กลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จ ก็ตักข้าวใส่ในถัง หรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามเถอะข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตาม มากก็ได้น้อยก็ได้ตามกำลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <coughs> ทุกครั้งที่จะใส่ เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัว ก็ว่าคาถาวิรัตโยของหลวงพ่อปานไปด้วยหนึ่งจบ หรือว่าคาถามหาราบที่เพียงแจกก็ได้จะดีมาก คาถามหาลาภทั้งหมดรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จ มนต์ไม่ต้องสวดมากนัก ก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนั้น นึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย สัก9จบ หรือ5จบหรือ3จบหรือ7จบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี่เราจะถวายพระสงฆ์ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังฆานุสติแน่นอน และก็เป็นจาคานุสติคิดจะให้ เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้3อย่าง <coughs> 4อย่างที่การมีลาภมีผล ถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระ แต่การใส่ข้าวลำบากใช้เงินเถอะ ก็ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าภัตตาหารและค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถอะ <coughs> ท่านจะใช้เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ <coughs> ค่ายารักษาโรคก็ได้ค่าพ่อผลพระสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่านก็ซื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบำรุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านเราเอาหมดทุกอย่าง แล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไป ถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อย แต่การใส่อย่าให้ลำบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันแล้วแค่เราห่วงพระสงฆ์ ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์ แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่1 สตางค์ก็ได้2 สตางค์ก็ได้5 สตางค์ก็ได้ หรือวันละสลึงก็ได้วันละ2 สลึงวันละบาทก็ได้เท่าไรก็ได้ จำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัด เราใส่ไว้เฉพาะที่เราจะไม่เดือดร้อน และก็เราตั้งใจถวายเป็นสมบัติของพระสงฆ์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ก็เป็นสังฆานุสติด้วย เป็นจาคานุสติด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยเป็น3 อย่าง
ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ